สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อคุณครูอังกฤษ ครุธกูล ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ สอนในวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ที่ห้า และที่หกค่ะ
ความรู้สึกที่ผมมีต่อคุณครูอังกฤษนะครับ เมื่อคุณครูเข้ามาสอนในในห้องครับ ผมรู้สึกว่าคุณครูเป็นกันเองกับนักเรียนนะครับ เราเมื่อเรามีปัญหาหรือไม่เข้าใจก็สามารถถามได้ เราจะรู้สึกว่าสนุกในการเรียนนะครับ
นะคะคุณครูนะคะสอนอย่างเป็นกันเอง แล้วนำการสอนแต่ละครั้งนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรม และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคุณครูนะคะ มีอะไรก็สามารถปรึกษาและสอบถามกับคุณครูได้ โดยที่คุณครูนะคะ ให้คำตอบได้อย่างเข้าใจและชัดเจนค่ะ
สำหรับผลงานที่ภาคภูมิใจตลอดระยะเวลาเป็นครูผู้สอนวิชาภาษาไทย ยี่สิบห้า ปีนั้น ก็คือรางวัลครูภาษาไทยดีเด่นของครุสภา รางวัลครูต้นแบบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ รางวัลเพชรภาษาจากมูลนิธิเพชรภาษา รางวัลครูดีในดวงใจ แล้วก็รางวัลที่ได้รับจากการนำประเพณีท้องถิ่นของจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ทำเป็นสื่อการเรียนการสอนที่เรียกว่าสื่อแอนิเมชัน เข้าร่วมประกวดกับบริษัทชินคอร์ปอเรชั่น แล้วก็ได้รับรางวัลชมเชยในระดับประเทศค่ะ สำหรับประสบการณ์ในการสอนวิชาภาษาไทยของดิฉันนะคะ มีประสบการณ์การสอนมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีค่ะ สำหรับในการสอนภาษาไทยนั้นจะใช้วิธีการที่หลากหลายมาก อย่างเช่นในช่วงนี้ก็มีการใช้ สื่อการเรียนการสอนที่เป็นเทคโนโลยีค่ะ อาจจะเป็นพวก PowerPoint หรือบางครั้งก็จะโหลดจากอินเทอร์เน็ตเพื่อนำมาให้นักเรียนได้ศึกษา และนอกจากจะใช้เทคโนโลยีด้วยตนเองแล้ว ดิฉันก็ยังให้นักเรียน ได้ใช้เทคโนโลยีในการนำเสนอผลงานของตนเองด้วย
ต่อมามีการนำเรื่องขุนช้างขุนแผนมาแต่งเป็นกลอนสุภาพ และใช้เป็นบทขับเสภา โดยใช้กรับเป็นเครื่องประกอบจังหวะ เรื่องย่อขุนช้างขุนแผน นางวันทองเดิมชื่อ พิมพิลาไลย เป็นเพื่อนเล่นกับพลายแก้วและขุนช้างมาตั้งแต่เด็ก เมื่อเติบโตเป็นสาวงาม ได้พบกับพลายแก้วอีกครั้ง ขณะที่พลายแก้วบวชเป็นเณรที่วัดป่าเรไร เณรแก้วเห็นนางพิมก็มีใจรักใคร่ชอบพอจนถึงกับแอบสึก ลอบไปหานางบนเรือน
และนอกจากนี้ที่จะทิ้งไม่ได้เลยก็คือการใช้กิจกรรมกลุ่มเพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ในเรื่องของการทำงานแล้วเขาก็จะสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตว่าการทำงานร่วมกับผู้อื่นนั้นจะต้องมีวิธีการ จะมีวิธีการในการปฏิบัติต่อตนเองและผู้อื่นอย่างไรนะคะและนอกจากนี้แล้วก็ใช้กิจกรรมการแสดงสำหรับที่สอนในเรื่องของขุนช้างขุนแผนและเรื่องปาจิตอรพิมนั้นได้ได้ใช้การแสดงละครให้นักเรียนแสดงละครนอกจากนี้แล้วก็ยังดึงศักยภาพของนักเรียนโรงเรียนพนมรุ้งในเรื่องของนาฏศิลป์ซึ่งเป็นนาฏศิลป์ของจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือการรำระบำอัปสรา ซึ่งเป็นศิลปะพื้นบ้าน
นางจึงออกมาจากที่ซ่อนและถูกทหารจับตัวไป
โอ๊ยโอ๊ยปล่อยฉันไปเถอะอย่าเอาฉันไปไหนเลย ฉันไม่อยากไป ปล่อยฉันไปเถอะ
หลังจากเดินทางได้สักพัก ก็ได้หยุดทำพิธีบวงสรวงขึ้นที่ปราสาทเมืองต่ำ
นอกจากนี้การสอนภาษาไทยหรือการสอนวรรณคดีเนี่ยก็ยังใช้การขับร้องคือใช้เพลง ก็พยายามที่จะสรรหาเพลงที่มันเกี่ยวข้องกับวรรณคดีที่นักเรียนสนใจในตัวอย่างที่นำเสนอไปนั้นได้ใช้เพลงวันทองของคนด่านเกวียนซึ่งนักเรียนก็ประทับใจมากแล้วก็ร้องได้ทุกคน
เป็นเรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายที่ปู่ย่าตายายเล่าขาน นานมา มีหลักฐานบันทึกเป็นตำรา ให้ลูกให้หลานได้ศึกษาเล่าเรียน หนึ่งหญิงสองชายผูกพันเหตุเกิดที่สุพรรณ Kanjana Suriya เรื่องขุนช้างขุนแผนและสตรีที่ชื่อวันทองหรือหญิงสองใจ
และนอกจากนี้ก็ที่ทิ้งไม่ได้เลยในเรื่องของการสอนวรรณคดีก็คือการอ่านทำนองเสนาะ
ทั้งใจคอชั่วโฉดโหดร้าย ช่างไปหลงรักใคร ได้เป็น ดี อายวันนั้นแพ้คู่เมื่อดำน้ำ ก็คริว
อ่าเก่งมากค่ะนักเรียนปรบมือให้ตัวเองค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังโยงไปถึงการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นแหล่งการเรียนรู้ที่อยู่ในท้องถิ่น ตอนที่นำมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมนั้นจะมีช่วงหนึ่งที่นักเรียนได้ออกไปสัมภาษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นในเรื่องของตำนานชื่อหมู่บ้าน และนอกจากนี้ก็ยังใช้ การอภิปราย การอภิปรายเนี่ยจะทำให้นักเรียน ใช้ความสามารถในเรื่องการคิดวิเคราะห์ของตนเอง การอภิปรายที่ใช้ในครั้งนี้เป็นการอภิปรายเป็นหมู่คณะ ซึ่งการอภิปรายเป็นหมู่คณะเนี่ยจะให้บรรยากาศของความเป็นกันเองมากกว่า ที่จะอภิปรายแบบปาฐกถาหรือว่าการอภิปรายแบบซักถามหรืออภิปรายกลุ่มย่อยค่ะ
ขอเชิญฝ่ายนางวันทองค่ะ
ค่ะสำหรับศีลข้อที่สามนะคะ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะคะ ไม่ประพฤติผิดในกามนะคะ นางวันทองผิดข้อนี้นะคะ เนื่องจากนางวันทองเนี่ยมีสามีสองคนก็คือขุนช้างและขุนแผนนะคะ แต่นางที่นางต้องมีสามีสามสองคนเนี่ย ที่นางต้องแต่งงานกับขุนช้างเนี่ยก็เพราะเพื่อทดแทนพระคุณของมารดานะคะ
ขอเชิญฝ่ายนางอรพิมค่ะ
ศีลข้อที่สอง อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นางอรพิมไม่ได้ทำผิดศีลข้อนี้ ศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยานิ นางอรพิมรักษาศีลข้อสามแต่ข้อหนึ่ง
และที่ทิ้งไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น โดยเฉพาะในเรื่องของวรรณกรรมท้องถิ่น ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมีวรรณกรรมท้องถิ่นเนี่ยหลายเรื่องด้วยกัน ทีนี้คุณครูจะต้อง นำวรรณกรรมท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับวรรณกรรมที่ตามที่หลักสูตรกำหนดให้มีความเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กันเพื่อนำมาให้นักเรียนวิเคราะห์และนอกจากนั้นเขาก็ยังสามารถเปรียบเทียบตัวละครระหว่างวรรณกรรมท้องถิ่นกับวรรณคดีที่กระทรวงกำหนดให้เรียนได้ด้วยค่ะและนอกจากนี้ก็ยังให้นักเรียนใช้ภาษาถิ่นในการแสดงละครเพื่อให้ นักเรียนมีความรักและภูมิใจในท้องถิ่นของตนเองแล้วก็ไม่ทิ้งภาษาถิ่น ทีนี้การสอนวรรณคดีที่จะขาดไม่ได้ก็คือการสอนโดยใช้การบูรณาการทักษะ นะคะก็มีการใช้ วรรณคดีหรือวรรณกรรมท้องถิ่นเนี่ยเป็นแกนกลางแล้วหลังจากนั้นก็บูรณาการกับทักษะการอ่านให้นักเรียนไปศึกษาโดยโดยให้นักเรียนเนี่ยไปอ่านเนื้อเรื่องมาและนอกจากนั้นก็บูรณาการกับทักษะการพูดจากการที่นักเรียนได้นำเสนอในชั้นเรียนหรือการพูดแสดงละครหรือการพูดอภิปราย นอกจากนี้ก็ยังบูรณาการกับทักษะการฟังในตอนที่นักเรียนฟังเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาก็ให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์จากสิ่งที่นักเรียนได้ฟังและนอกจากนี้แล้วนักเรียนก็ยังได้ทักษะการเขียนในตอนที่นักเรียนวิเคราะห์เรื่องขุนช้างขุนแผนแล้วก็นำเสนอในรูปของการเขียนแผนผังความคิดในแผ่นชาร์ตแล้วก็ออกมานำเสนอ และนอกจากนี้ก็ยังนำวรรณคดีการสอนวรรณคดีไปบูรณาการกับหลักภาษาในเรื่องของการวิเคราะห์ความงามความไพเราะ ของภาษาจากวรรณคดีที่ได้ศึกษาก็คือจากเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาและนอกจากนี้แล้วก็ยังให้วิเคราะห์ความงามของภาษา จากวรรณกรรมท้องถิ่นเรื่องปาจิตอรพิมด้วยค่ะ สำหรับแง่คิดที่จะฝากไว้กับคุณครูภาษาไทยทุกท่านในเรื่องของการสอนวรรณคดีนั้น วรรณคดีไทยนั้นมีความสำคัญมากเนื่องจากเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ นอกจากวรรณคดีไทยจะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศชาติแล้วคุณครูภาษาไทยทุกท่านก็ไม่ควรจะทิ้งวรรณกรรมท้องถิ่นซึ่งเป็นสมบัติของจังหวัดหรือของท้องถิ่นของคุณครูภาษาไทยเองคุณครูควรควรจะได้นำวรรณกรรมท้องถิ่น มาสอนแล้วก็โยงเข้ากับวรรณคดีไทยตามที่กระทรวงศึกษาธิการหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดให้เรียนแต่ถ้าคุณครูภาษาไทยไม่มีความรู้ในเรื่องของวรรณกรรมท้องถิ่นเราก็สามารถสืบค้นได้จากผู้รู้หรือเรียกว่าปราชญ์ท้องถิ่น หรือสืบค้นจากนักเรียน เพราะว่านักเรียนอยู่ในท้องถิ่นนักเรียนจะทราบว่าวรรณกรรมในท้องถิ่นของนักเรียนที่ผู้เฒ่าผู้แก่หรือปราชญ์ในท้องถิ่นเล่าเล่าสืบต่อกันมานั้นมีอะไรบ้าง คุณครูก็อาจจะให้นักเรียนออกไปสืบค้น เราก็จะได้สมบัติของชาติมาอีกประการหนึ่ง ซึ่งการสอนวรรณคดีแล้วโยงไปสู่วรรณกรรมท้องถิ่นนั้น จะทำให้นักเรียนรักและภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง แล้วก็สิ่งที่จะลืมไม่ได้ของคุณครูภาษาไทยก็คือภาษาถิ่นค่ะ ในเมื่อเราเรียนภาษาไทยมาตรฐานแล้วเราก็ควรที่จะไม่ลืมภาษาถิ่นด้วย แล้วก็ควรจะให้นักเรียนได้ใช้ภาษาถิ่นควบคู่ไปกับภาษาไทยมาตรฐานด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ